โยชน์สุขสูงสุดของประเทศชาติ การที่ นะ ประเทศชาติของเราเนี่ยนะถูกทำลายนะระบบยุติธรรมถูกทำลาย ลงไปนะ อะไรมันจะเกิดขึ้นนะ สิ่งที่จะนำเรียนพี่น้องนะจริงๆแล้วอาจารย์รู้สึก ถ้าจะว่าจริงๆนะ ไม่ได้มีความกังวลใจอะไรเลยนะกับข่าวคราวกับเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะเรารู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติที่จะเกิดขึ้นในโลกนะมันจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นที่รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันเป็นปกติที่จะเกิดขึ้น นะแล้วสิ่งเลวร้ายนั้นก็จะ ประจักษ์แจ้งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนนะผู้คนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหสิ่งเลวร้ายนี้เลวร้ายเหลือเกิน นะแล้วผู้คนก็จะแสวงหาว่าแล้วทางออกอยู่ที่ไหนทางรอดอยู่ที่ไหน นะทางรอดก็คือสิ่งที่ดีงามที่แท้จริงก็จะเป็นทางออกทางรอดของสังคมประเทศชาติ นะเมื่อฝนซาฟ้าก็จะใส นะ ก่อนที่จะสว่างมันจะมืดสุดๆนะ ประเทศไทยของเราก็ จะตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นเหมือนกันนะมันจะมืดสุดๆแล้วมันก็จะสว่างนะนี่คือสัจจะมันเป็นเช่นนี้นะ อื่นจากนี้ไม่มี นะ อย่างวันนี้พี่น้องบางท่านอาจจะโอ้ฟังข่าวแล้วรู้สึกอ่าเนาะพูดถึงเรื่องข่าวคราวก่อนก็แล้วกันเนาะสักนิดนึง พูดถึงข่าวคราวสักนิดนึงแล้วค่อยนะ แล้วค่อยลงรายละเอียดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำกันอย่างไรนะ อาจารย์ไม่มีความกังวลใจอะไรเลยกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเรารู้วิธีแก้ เรารู้ว่าเราจะทำอย่างไร นะเรารู้ว่าเหตุการณ์ร้ายอะไรมันจะเกิดขึ้นไปทิศทางไหนและทางออกหรือวิธีแก้มันจะเป็นอย่างไร และพระพุทธเจ้าก็บอกทางออกมาอยู่แล้วนะท่านพาปฏิบัติมาแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามจนพบทางออกในการแก้ปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นพบวิธีแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลก นะถ้าปฏิบัติได้ถูกตรงเนี่ยก็จะแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกได้ นะอย่างเอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลนะ วันนี้ได้นะฟังข่าวเนาะ ข่าวบอกว่า อุ๊งอิ๊งบอกข่าวดีนะที่มีชื่อพ่อทัก พ่อทักษิณเนี่ยพักโทษลั่น ถึงเวลาใช้ชีวิตที่เหลือยังมีความสุข หาย หากหายดี อา อาจไปพบประชาชน พ่อทำประโยชน์มากกว่ายี่สิบปีอย่างนั้นนะนี่ก็ข่าวนะและอมเห็นว่า คุณทวีสอดส่องก็บอกว่าทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์การพักโทษอย่างนั้นนะ เข้าเกณฑ์การพักโทษเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือเจ็ดสิบปีอันนี้ก็ตามข่าวนะวันนี้ที่ออกมา จริงๆแล้ว มันน่าสงสารทักษิณน่าสงสารอุ๊งอิ๊งเพราะว่า เขาหลงว่ามันเป็นข่าวดี แต่จริงๆมันเป็นข่าวร้ายสำหรับชีวิตเขา ถ้าทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษ จะเป็นข่าวร้ายยิ่งกว่าติดคุก ทักษิณได้รับการพักโทษ จะเป็นข่าวร้ายยิ่งกว่าติดคุก นี่เป็นสัจจะที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ ถ้าคนทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด โทษมันจะแรงเป็นทวีคูณเป็นทวีคูณเป็นทวีคูณ เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสงสาร อาจารย์มองดูแล้วเขาช่างโง่เหลือเกินนะ เขาช่างอวิชชาเหลือเกินทำไมเขาโง่ขนาดนี้นะ ในโลกมันมีคนโง่ได้ขนาดนี้เหรอ โง่ไม่รู้ว่าภัยอันร้ายกาจเนี่ยจะถล่มตัวเองและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะ พฤติกรรมที่เขาทำนั้น นะ จะเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง พฤติกรรมที่ทักษิณทำนะให้ตัวเองไม่ต้องได้รับโทษโดยมีทีมต่างๆที่สนับสนุนกันทั้งหลายนั่นแหละ คณะที่สนับสนุนกันทั้งหมดเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะ ที่ร่วมกันทำ แล้วก็ทำชั่วได้สำเร็จเนี่ย นะ มันไม่ใช่ความสำเร็จที่น่าชื่นใจเลยนะ มันคือการสั่งสมวิบากร้ายที่รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น พฤติกรรมอาจารย์ลึกๆเนี่ยอาจารย์ยังมองว่า นะ ลึกๆว่า โอ้ ถ้าทักษิณเขาติดคุกนี่นะ เขาฉลาดมากเลย เขาฉลาดมากเลย เขาจะทำชั่วได้อีกเยอะเพราะเขาเป็นคนซ่อน ทักษิณเนี่ย เขาเป็นคนที่กิเลสหนาจะวิเคราะห์ตรงนี้ให้ฟังนะ ทักษิณเขาเป็นคนที่กิเลสหนา จะวิเคราะห์ตรงนี้ให้ฟัง เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเรารู้ว่าการลดกิเลสเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญ ขนาดเราลดกิเลสลงไปนะมันเหลืออยู่นิดเดียวยังเลิกยากเลยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ แล้วกิเลสนิดเดียวมันยังพาเราทำชั่วนะจะบอกให้ เหลืออยู่นิดเดียวยังพาเราทำชั่วแต่ชั่วนิดเดียวนั่นแหละแต่มันก็ยังทำให้เราทำชั่ว แล้วเราเลิกยากขนาดนั้นเลย นี่กิเลสเหลือนิดเดียวยังเลิกยากเลยนะ พี่น้องว่าทักษิณนี่กิเลสเหลือนิดเดียวหรือกิเลสหนาล่ะ โอ้โห เขากิเลสหนาบรมหนาเลย นะเขากิเลสหนาบรมหนาเลยนะเพราะฉะนั้น เขาจะลดกิเลสได้ไหม ไม่มีทางทักษิณไม่มีทางลดกิเลสได้ ทักษิณไม่มีทางลดกิเลสได้ขอยืนยันในชาตินี้เขาไม่มีทางลดกิเลสได้เขามีแต่เพิ่มกิเลสเท่านั้นเขาไม่มีทางลดกิเลสได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเขาไม่มีทางลดกิเลสได้ เขาก็มีแต่เพิ่มกิเลสของเขาเท่านั้นเพิ่มความโลภความโกรธความหลงของเขาให้มากขึ้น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  เมื่อเขาเพิ่มความโลภโกรธหลงของเขามากขึ้น พฤติกรรมของเขาและพรรคพวก ที่เกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้องกับเขาร่วม หัวจมท้ายร่วมทำชั่วร่วมกับเขาก็จะพากันทำชั่วมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาไม่มีทางหยุดความชั่วเขาได้ ขอยืนยันพี่น้องดูไป พี่น้องดูกันไป ทักษิณจะไม่มีความสามารถไม่มีความเก่งที่จะหยุดความชั่วตัวเองได้ เขาจะชั่วยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น ขอรับประกันคุณภาพคนผู้นี้ไม่มีสำนึกไม่มีกลับใจ มีแต่เลวไปข้างหน้าเท่านั้น เขาไม่มีทางกลับใจได้สำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมจะรู้เลยว่าโอ้โหน่าสงสารเนาะ คนที่เลวไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผลที่เกิดจากความเลวของเขามันจะปรากฏขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏขึ้นไปเรื่อยๆและคนก็จะเกลียดชังเขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและคนก็จะไม่เอาเขาในที่สุด อันนี้แหละทักษิณกำลังทำลายตัวเองและทีมทั้งหมด กำลังทำลายตัวเองและทีมทั้งหมดเพราะ ความอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีทางเกิดได้ด้วยความชั่ว ความอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีทางเกิดได้ด้วยการเพิ่มกิเลสด้วยความชั่วไม่มีทางเด็ดขาด ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะเพิ่มแต่ สิ่งเลวร้ายขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มสิ่งเลวร้ายขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผลมันก็คือความเลวร้ายที่จะซัดเขา มันจะเด่นขึ้นไปเรื่อยๆความเลวร้ายของเขาความไม่ดีของเขามันจะเด่นขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเด่นขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเด่นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผลที่เกิดขึ้นมันจะเกิดผลเสียขึ้นไปชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นกระทบทั้งตัวเขาทั้งคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อผลกระทบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมีคนดีที่ไม่ยอมให้เขาทำชั่ว มีคนดีที่ไม่ไม่ยอมให้เขาทำชั่วมากขึ้นมากขึ้นแต่คนดีเป็นคนมีปัญญา
ไม่ใช่ของเขา
ขัดขวางเขานั้น
ใช้ยังไงก็ต้องการใช้อยู่แล้วเงินเม่า
หรือการหยุดยั้งเขานั้นคนดีทำได้ง่ายมากเลยคนดีไม่ต้องไปขัดขวางเขาว่าอย่าทำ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 ไม่ไม่คนดีไม่ไม่เมื่อยไม่โง่ไปทำอย่างนั้นหรอก
สังคมทุกวันนี้แย่นะแย่มากๆนะ
คนดีไม่เมื่อยไม่โง่ไปทำอย่างนั้นหรอก คนดีมีปัญญาพระพุทธเจ้าพารภแล้ว คนดีมีปัญญาจะไม่โง่จะไม่เมื่อยอย่างนั้นหรอกว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำไม่หรอก คุณจะทำก็ทำคุณจะไม่ทำก็ไม่ทำเรื่องของคุณช่างหัวคุณ <laughs> แต่ คนดีจะจัดการกับคนชั่วด้วยการเปิดเผยความจริง คุณขยันทำชั่วคุณทำเข้าไปเลยทำเข้าไปเลยทำเข้าไปเลย
ถูกต้อง
คนดีมีหน้าที่เปิดเผยความชั่วของเขาเข้าไป เปิดเผยเข้าไป เปิดเผยเข้าไป
ใช่แล้ว
นี่คือการปราบคนชั่วที่
ให้คึกคักหน่อยมันแปะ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 
ด้วยปัญญาอันแยบคายที่สุดแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่ลำบาก แต่สุดท้ายจะชนะคนชั่ว สุดท้ายจะชนะคนชั่ว
เฮลก็ช่วยด้วยเดี๋ยวเฮลก็ช่วย
จริงๆ เพราะอะไร เพราะเราเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆ เหมือนที่พ่อครูบอกว่ายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น นะ เราไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเรื่องพูด เราไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเรื่องแฉ เพราะเขาจะทำชั่วไปเรื่อยๆ ทำชั่วไปเรื่อยๆ ทำชั่วไปเรื่อยๆ เรามีเรามีหน้าที่เปิดเผยไปเรื่อยๆ อัน อันนี้ไม่ดี อันนี้เลวร้าย อันนี้เสียหาย อันนี้พินาศ ต้องทำตรงกันข้าม จึงจะดี จึงจะเป็นประโยชน์ เปิดเผยไปเรื่อยๆ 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 คนจะมีปัญญารู้ไปเรื่อยๆ เห็นความจริงไปเรื่อยๆ ประจักษ์แจ้งในความจริง เขาจะซ่อนแค่ไหนมันก็ซ่อนไม่ได้ เพราะมันพินาศจริงๆ มันเสียหายจริงๆ พอคนชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ก็จะไม่เอาเขาแล้ว ไม่เอาเขาและทีมเขาแล้ว ก็จะมาเอาสิ่งที่ดี คนที่ดี สิ่งที่ดี ก็จะมาส่งเสริมด้านนี้แทน พอมาส่งเสริมด้านนี้แทน เขาก็จะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ แม้ครั้งนี้ แม้ครั้งนี้เขาจะดื้อด้านจนออกจากคุกได้ แต่เขาไม่สามารถดื้อด้านออกจากวิบากร้ายของเขาได้หรอก มันยิ่งหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นและหนักขึ้นเท่านั้น นี่คือสัจจะ ไม่มีทางที่ทักษิณจะออกจากวิบากร้ายได้ มีแต่วิบากร้ายที่จะแรงขึ้น แรงขึ้น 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 ทักษิณอุ้งอิงก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เขาบอกว่าข่าวดี แต่คนมีธรรมะบอกข่าวร้าย ข่าวร้าย คุณไม่ต้องรับโทษนี่มันข่าวร้ายสุดๆ มันไม่ใช่ข่าวดีเลย แล้วเขาบอกว่าเขาจะใช้ชีวิตในสังคมไทยได้เวลาใช้ชีวิตอย่างอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว โอ้โห คุณได้เวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างอยู่ร้อนนอนทุกข์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เท่านั้น ไม่มีทางหรอกที่คุณจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ คุณจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้หรอก คุณจะเจอนรกสองอย่าง ทักษิณก็จะเจอนรกหนักๆอยู่สองอย่าง หนึ่ง นรกของเขาคืออะไร มันน่าสงสารนะ เขาหนีไม่พ้นหรอก นรกอันนี้เขาหนีไม่พ้นหรอก หนึ่ง เขาจะเจอสุขหลอกแต่ทุกข์จริง คืออะไร สุขหลอกแต่ทุกข์จริงคือ คนเรานะ ต่อให้ได้สมใจอะไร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 ไปนะ มันจะสุขแวบเดียวแล้วก็หมด สุขแวบเดียวแล้วก็หมด แม้แต่เอายกตัวอย่างง่ายๆเราเคยกินของอร่อยเนาะโอ้โหถ้าว่าอะไรอร่อยมากๆให้กินไปหลายวันเข้าหลายวันเข้าหลายวันเข้าความอร่อยยังเหลือไหม ไม่เลยมันก็จะหมดแล้วต้องไปเปลี่ยนอันใหม่ถ้าได้อันใหม่อร่อยเป็นไงโอ้ยอร่อยอร่อยให้กินหลายวันเข้าหลายวันเข้าหลายวันเข้าอร่อยไหมไม่หรอกไม่ได้อร่อยหรอกแต่ความอยากได้น่ะอยากได้ความรู้สึกอร่อยน่ะมันเพิ่มขึ้นไหมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยากได้ถ้ามันไม่ได้จะทุกข์ไหมทุกข์นี่แหละทักษิณเขาจะจะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆเขาไอ้ที่เขาได้มาหมดน่ะ สุขน่ะมันหายไปหมดแล้ว ที่เขาได้สมใจของเขามาทั้งหมดน่ะสุขมันหายไปหมดแล้ว มันไม่เหลือพระพุทธเจ้าบอกอันนี้คือสุขหลอก มันหายไปหมดแล้วทักษิณได้อะไรเนี่ยต่อให้ได้อยู่ชั้นสิบสี่นะได้กลับประเทศไทยดีใจแวบเดียวมันก็หมด ได้อยู่ชั้นสิบสี่แวบเดียวมันก็หมดต่อให้แต่งห้องอะไรองค์ทรงเครื่องอะไรดีๆแวบเดียวมันก็หมด ถ้าสุขนั้นไม่หมดทักษิณไม่ออกจากชั้นสิบสี่หรอก สุขมันหมดแล้วมันจึงดิ้นออกจากชั้นสิบสี่ สุขเขาหมดแล้วถ้าสุขเขาไม่หมดเขาก็อยู่ชั้นสิบ แต่นี่สุขเขาหมดแล้วเขาก็ต้องดิ้นออกจากชั้นสิบสี่ต่อให้ดิ้นออกจากสวรรค์ชั้นสิบสี่ได้นะ เขาได้อะไรก็ตามมันจะสุขแวบเดียวแล้วก็หมด แล้วเขาจะดิ้นต่อดิ้นต่อดิ้นต่อแต่ความอยากของเขาด้วยกิเลสเขาหนาเขาจะอยากได้ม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 ากเยอะหลายอย่างเขาจะตอบสนองเขาได้ทั้งหมดไหม ไม่ได้เขาจะตอบสนองเขาทั้งหมดไม่ได้ เมื่อเขาตอบสนองเขาทั้งหมดไม่ได้เขาจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกข์ทักษิณจะได้รับนรกแสนสาหัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งนรกอันหนึ่งเขาอยากให้คนในประเทศไทยนี่หรือในโลกนี่ยอมรับเขาชื่นชมเขานอบน้อมเขาทำตามเขายอมเขาทุกอย่างเอาผลประโยชน์อะไรให้เขาทุกอย่างเขาจะอยากได้แบบนั้นแหละเขาอยากได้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 แต่เขาจะได้จากพวกเราไหม ไม่ได้เขาจะไม่ได้สิ่งนี้จากคนดีหรอกคนดีไม่แต่จะ ติในสิ่งที่ควรติ ชมในสิ่งที่ควรชม คมในสิ่งที่ควรคม ยกในสิ่งที่ควรยกทักษิณจะได้การจ้องหรือการตำหนิจากคนดี ได้รับคำตำหนิเท่านั้น ทักษิณอยากได้คำชื่นชมแต่ละแต่แต่ในความเป็นจริงเขาเขาจะได้รับคำด่าไปเรื่อยๆด่าไปเรื่อยๆด่าไปเรื่อยๆคำติคำด่าคำวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ไม่ดีแล้วพวกคนดีนั้นก็ขยันเหลือเกิน <laughs> ขยันด่าเหลือเกินขยันว่าเหลือเกิน ฉันมาตำหนิเหลือเกินนะแล้วอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ตามไปตำหนิเลยนะตามไปไม่ได้ก็เปิดเวทีอย่างเงี้ยทุกวันนี้ไม่ต้องตามให้เมื่อยหรอกนะนี่แหละพูดบนเวทีนี้ก็โหเนาะช่องใครช่องเราเลยแต่ก่อนยังต้องขึ้นกับโอ้ทีวีหลายช่องทีวีไม่กี่ช่องเนาะทุกวันนี้มือถือของใครของเราเนี่ยเปิดเผยคำด่าไปได้ทั่วโลกไหมทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้น คำติคำติงคำ นะคำด่าคำว่านะจากคนที่เห็นว่าเขาทำไม่ดีไม่ถูกต้องมันจะก้องอยู่ในหูเขาก้องอยู่ในหูเขาก้องอยู่ในหูเขาเขาจะอยู่เย็นเป็นสุขไหม ไม่หรอกไม่หรอกต่อให้ไม่มีใครด่าเขาเลยนะ ทักษิณเนี่ย อาจารย์จะบอกสัจจะให้นะต่อให้ไม่มีใครด่าเขาเลยเขาจะรู้สึกว่ามีคนด่า เพราะเขาจะรู้ว่า ถ้าใครมาทำชั่วกับกูขนาดนี้มันพูดภาษา เนาะ โอ้โห ถ้าใครมาทำชั่วกับกูขนาดนี้กูด่าไม่เลิกเลย <laughs> นอกจากทักษิณจะระแวงว่าจะมีคนด่า นอกจากทักษิณจะระแวงว่าจะมีคนด่า นะ ทักษิณจะกลัวว่าจะมีคนฆ่า เพราะ กรณีกือเซะตากใบที่เขาเป็นเหตุให้คนต้องตายเยอะแยะไปหมดกรณีนั้นกรณี หรือแม้แต่การคดโกงการทำไม่ดีของเขาเนี่ยเขารู้อยู่ว่าเขาทำไม่ดีกับคนหลายคน เขาไม่ใช่ทำไม่ดีกับคนคนเดียวเพราะฉะนั้นทักษิณไม่มีวันเดินไปไหนไปไหนอย่างอยู่เย็นเป็นสุขหรอกเขาจะไปเดี่ยวเดียวสบายสบายอะไรไม่ได้หรอกโอ้โหต้องระแวงแทบตายเลยนะว่าโอ้โหคนนั้นคนนี้จะจะคนนั้นคนนี้จะมาทำลายหรือเปล่าอาจารย์มั่นใจได้ว่าทักษิณจะไม่เดินไปไหนคนเดียวแบบสบายๆหรอกจะทำอะไรแบบสบายๆก็ไม่ได้ต้องมี อ่ารปภต้องมีผู้ดูแลต้องมีผู้ระมัดระวังไม่ใช่มันอันตรายสำหรับเขาเขาก็ต้องระมัดระวังระแวง แล้ว สิ่งหนึ่งที่คนที่ทำไม่ดีเนี่ยจะระแวงคืออะไร คนทำไม่ดีเนี่ยเขาจะระแวงนะเขาจะระแวงว่าแล้วไอ้ไอ้พวก พวกที่มาดูแลความปลอดภัยให้เขาทั้งหมดน่ะการ์ดก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย ตกลงเป็นคนที่เราเบียดเบียนมาหรือเปล่าวะ เป็นครอบครัวของคนที่เราเบียดเบียนมาหรือเปล่าวะแล้วเกิดไอ้พวกนี้มันหักหลังขึ้นมาจะอยู่ยังไงจะทำยังไง เขาจะไม่มีวันอยู่เย็นเป็นสุขหรอกเพราะเขาทำชั่วมามาก เพราะงั้นเนี่ยนี่คือนรกของทักษิณมันน่าสงสารเขานะอาจารย์เลยว่าโอ้โหน่าสงสารเนาะ แล้วก็ยังทำชั่วไม่เลิก เพราะงั้นทำเขาทำชั่วไม่เลิกกับคนที่ชิงชังรังเกียจเขาระแวงเขาไม่ชอบใจเขามันจะน้อยลงแล้วมันจะมากขึ้นล่ะ มันก็มากขึ้นใช่ไหมใครเป็นคนทำให้เขาตัวเขาเองใช่ไหมคนอื่นไม่ได้ทำให้เขานะเขาทำให้ตัวเขาเองอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบใจไม่พอใจเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พี่น้องว่าคนที่ไม่คนที่อยู่ท่ามกลางคนไม่ชอบใจไม่พอใจเนี่ย คิดว่าจะอยู่แบบสบายใจไหม จะอยู่แบบสบายใจไหมว่าตัวเองจะปลอดภัยตัวเองจะไม่ได้รับคำติคำด่าต่างๆจะอยู่อย่างปลอดภัยไหม ไม่หรอกเขาจะมีความระแวงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี่คือนรกของคุณทักษิณ นรกของคุณทักษิณนี่ก็จะมีเยอะแยะอยากให้คนเคารพกราบไหว้ก็จะมีแต่คนตอแหลเขานั่นแหละที่เคารพกราบไหว้เขามันก็มีแต่คนตอแหลเขาเขาก็รู้อยู่ เขาก็รู้อยู่เพราะเขาก็เป็นคนตอแหลมาด้วยพวกนั้นนั่นแหละ เขารู้อยู่ <laughs> โอ้ยคนตอแหลไหว้คนตอแหล ตอแหลเคารพคนตอแหลมันน่าภาคภูมิใจไหม โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก ไม่น่าภาคภูมิใจอะไรหรอกแต่จริงๆเขาอยากได้ให้คนเคารพเขาไหมอยากได้แต่เขาจะได้จากคนจริงใจคนดีที่รักความดีงามไหมเขาจะได้ไหมไม่มีทางเขาไม่เขาไม่มีทางได้หรอกนรกของทักษิณเยอะมาก เขาอยากได้แค่นี้แหละโอ้ยเขาอยากได้มากกว่านี้ เผลอๆนะไม่แน่นะอันนี้ไม่แน่ จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่รู้ใจเขา เขาเผลอๆเขาจะยากอยากได้มากกว่าที่เขาเป็นอยู่นี่นะเผลอๆเขาอาจจะอยากจะครองประเทศไทยก็ได้นะเผลอๆเขาอาจจะอยากครองโลกก็ได้นะแต่ กิเลสเนี่ย แต่ผู้ที่เข้าใจนี่ก็ ก็คาดการได้เหมือนกันนะว่ากิเลสมันไม่อยู่กับที่หรอกมันจะมีแต่อยากได้มากขึ้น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  มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขาจะครองประเทศไทยได้สำเร็จไหม ไม่มีทางคนดีจะยอมไหมไม่มีทางนะหรือเขาจะครองโลกได้สำเร็จไหมไม่มีทางประเทศอื่นจะยอมเขาไหมไม่มีทางแต่ความอยากได้ของเขาอยากได้ไหมอยาก กิเลสมันจะอยากไปหมด ไปเรื่อยไปเรื่อยตกลง เขาอยากได้แล้วเขาไม่ได้เนี่ยเขาจะสุขหรือทุกข์ทุกข์ใจตกลงตอนนี้ทักษิณขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ลงนรกนี่แหละนรกของทักษิณ นรกจากความไม่รู้จักพอ นรกจากความอยากไม่รู้จักพอ ทักษิณจึงเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดในโลกเพราะเขาเป็นคนที่โลภที่สุดในโลกและเก่งโลภที่สุดในโลก ไม่มีใครทุกข์เท่ากับทักษิณหรอกเขาก็โง่เขาเรียกว่าหมาหอบแดดนะ เขาก็เป็นหมาหอบแดดอย่างนั้นวิ่งไปว่าจะได้แดดก็ไม่ได้แดดวิ่งไปว่าจะได้แดดมันก็ไม่ได้แดดเขาก็วิ่งไปเรื่อยไม่รู้จบไม่รู้จบไม่รู้จบเขาจะได้แต่สุขหลอกแล้วก็หายไปแล้วก็กิเลสก็โตขึ้นความอยากก็โตขึ้นและตอบสนองไม่ไหว เพราะฉะนั้นความสุขของทักษิณเนี่ยมันจะสั้นแวบหมดแวบหมดแวบหมด พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนกลุ่มฟองน้ำฟองน้ำพยับแดดต้นกล้วยมายากล เท่านั้นเองเขาจะได้แค่นี้กลุ่มฟองน้ำก็คือคลื่นเกิดแล้วก็ดับอย่างรวดเร็วเกิดแล้วก็ดับอย่างรวดเร็ว นะฟองน้ำฝนตกลงมาใส่น้ำเลยเป็นฟองปุ๊บเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก พยับแดดก็ยิบยับยิบยับยิบยับนี่ความสุขของเขาจะได้แค่นี้ หรือต้นกล้วยว่าจะได้แก่นพาเข้าไปว่าจะมีแก่นไม่มีเพราะสุขนั้นเก็บไม่ได้แต่ทุกข์นั้นจะเก็บได้มายากลลวงมันแค่ลวงเขาว่ามีสิ่งนี้แล้วก็หายไปเสกนกมาหายไปเสกไฟมาหายไปเพราะฉะนั้นสุขของเขาน่ะเป็นสุขหลอก เป็นสุขหลอกสุขตอแหลที่เขาหลงอยู่มันไม่ใช่สุขจริงหรอกแต่มันคือทุกข์จริงๆ เขาจะทุกข์ไปเรื่อยๆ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 เยอะไปเรื่อยๆอยากไปเรื่อยๆสารพัดเรื่อง อาจารย์ไม่สามารถอธิบายความอยากของคุณทักษิณทั้งหมดได้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเยอะ ถ้าอธิบายไปจนหมดพูดไปจนหมดเนี่ยนะ อาจารย์ว่าคนพูดจะหมดแรงพูดตายก่อนเพราะมันเยอะเหลือเกิน <laughs> ความอยากของเขาเนี่ยมันเยอะเหลือเกินเราจะหมดแรงพูดแล้วก็ตายก่อนเพราะงั้นเราก็คงไม่ต้องพูดหมดหรอกนะพูดพอให้เห็นรูปรอยว่าจิตที่ปรุงแต่งเนี่ยมันจะไม่รู้จบหรอกมันจะอยากไม่รู้จบแล้วมันจะตอบสนองไม่ไหวตอบสนองไม่ไหวแล้วเขาก็จะทุกข์ไปเรื่อยๆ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 นี่คือนรกอันที่หนึ่งของคุณทักษิณ เขาจะทุกข์ไปเรื่อยๆของเขานี่นรกอันที่หนึ่งนะ นรกอันที่สอง ไม่มีใครทำชั่วได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ ไม่มีวิบากร้ายขัดขวางในที่สุด ไม่มี เพราะฉะนั้นเคยไหมเคยเห็นใครทำชั่วได้ตลอดโดยไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางเลยเคยเห็นไหมในโลกเคยเห็นไหม ไม่มี ไม่มีใครทำชั่วได้ตลอดโดยไม่มีสิ่งเลวร้ายมาขัดขวางในที่สุด เทวทัตก็ยังมีแผ่นดินสูบ นะหรือในต่างประเทศประธานาธิบดีคนนั้นคนนี้ที่คดโกงที่ไม่ดีเป็นไงเราก็จะเห็นเนาะสุดท้ายก็จะพินาศทั้งหมดนั่นแหละฮิตเลอร์ว่าเก่งๆสุดท้ายก็ ตายเนาะแย่เนาะมาโกส <laughs> ยกตัวอย่างขออภัยท่านนั้นท่านนี้ในโลกมันก็มีให้เห็นนะเนาะคนที่คดที่โกงที่ไม่ดีอ่ะสุดท้ายก็พินาศกันหมดทั้งนั้นน่ะไม่มีใครทำสิ่งเลวร้ายไปได้ถึงที่สุดแล้วจะไม่มีวิบากร้ายมาขัดขวางเพราะเขาทำไม่ดีไปเรื่อยๆวิบากร้ายก็คือเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีกับเขาเนี่ยมันจะมากขึ้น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 แล้วสุดท้ายสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะขัดขวางแน่นอน อาจารย์คิดว่าอย่างนี้มีอันหนึ่งที่คิดว่า นี่เป็นความมั่นใจว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นในประเทศไทย อาจารย์มั่นใจว่าสิ่งนี้นะเกิดขึ้นแน่นอนคือ ถ้าคนดีมีศีลเนี่ยมาล้อมรวมพลังกันแล้วก็นะเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆ เปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไป นะเรื่อยๆเรื่อยๆว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีอย่างไรมันจะเกิดผลเสียอย่างไรเปิดเผยไปเรื่อยๆ สิ่งที่ตรงกันข้ามนะมันจะดีอย่างไรจะเป็นประโยชน์อย่างไรเปิดเผยไปเรื่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆอาจารย์เชื่อมั่นว่าคนในประเทศเนี่ยคนในประเทศไทยจะเข้าใจมากขึ้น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  ถ้าเราขยันที่จะทำถ้าเราไม่ขี้เกียจที่จะทำ ใช่ไหม ถ้าเราขยันที่จะทำมันจะไปไหนล่ะคนก็ต้องรับรู้ข้อมูลใช่ไหมรับรู้ข้อมูลแต่ละคนก็มาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเปิดเผยมีปฏิภาณมีปัญญาที่จะอธิบายให้คนเข้าใจได้มากแค่ไหนก็อธิบายกันไปอธิบายกันไปสื่อสารกันไปทีนี้ คนในสังคมโลกจะทุกข์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนื่องจากว่าอะไรอ้าวเอากรณีคุณทักษิณทำอย่างนี้ก่อนนะ พอทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนก็จะเห็นเรารู้แล้วทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะอะไรโอ้ ที่มันเศรษฐกิจมันพังพินาศสังคมมันเดือดร้อนเนี่ยมันเพราะระบบยุติธรรมถูกทำลายเฮ้ยแล้วใครเป็นคนทำลายอ๋อทักษิณและคณะเขาเป็นคนทำลาย โอ้ คนจะเห็นโทษไปเรื่อยๆยกตัวอย่างโทษอันนี้นะแล้วคนจะไม่เอา คนจะไม่เอาอาจารย์พูดตอนจบไปสักนิดหนึ่งว่า พอเราเปิดเผยไปเรื่อยๆอย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้มาร่วมกันไปเรื่อยๆคนดีมาร่วมกันไปเรื่อยๆ เราช่วยกันเปิดเผยไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีอย่างไรไม่ถูกต้องอย่างไรจะสร้างความเสียหายอย่างไรพินาศอย่างไรต่อตัวเขาเองและส่วนรวมนะก็พูดไปเรื่อยๆสื่อสารไปเรื่อยๆแต่การทำตรงกันข้ามที่ดีทำสิ่งที่ดีมันจะดียังไง พอเปิดเผยไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ อย่าขี้เกียจเท่านั้นนะนะพอเปิดเผยความจริงอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ ถ้าเราทำไปพี่น้องว่าเนี่ยเราปักหลักเงี้ยคปทเราอย่างเงี้ย นะศปปสกองทัพธรรมใครก็ตามหนุนกันช่วยกันคนดีมาก็หนุนกันช่วยกันช่วยกันช่วยกันเปิดเผยออกไปสื่อสารออกไปสื่อสารออกไป หลายปีเข้าหลายปีเข้าหลายปีเข้า อย่าคิดว่าเราจะทำปีเดียวนะ อย่าคิดว่าเราจะทำปีเดียวนะขอยืนยัน เราไม่ทำปีเดียวแน่นอน ปักหลักยาวงานนี้ยาวงานนี้ยาว ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด